อุปกรณ์เสริมในการเชื่อมต่อคีย์บอร์ดเมาส์เข้ากับมือถือผมแนะนำเลยแบรนด์นี้ผม GameSir นั่นเองผมมีช่องทางการซื้อขายที่ไหนบ้างนี่เลยครับผมปริ้ง และก็สามารถติดตามไปที่ Fanpage ใต้คลิปผมเผื่อมีปัญหาสงสัยนะครับผมเอาละครับผมทุกท่านครับก็นี่เราอยู่ในเกม Garena Free Fire นะผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีครับผมเป็นการ war clan ของ Attack All Round ปะทะ clan SOYER นั่นเองผมทุกท่านครับก็สำหรับใครอยากติดตาม อี พี แรกผมก็ไปสามารถติดตามได้ในช่องพี่เฟรมมันแน่ผมอันนี้เป็น อี พี ที่สองในการ war clan กันก็คือว่าว่า อี พี แรกเนี่ยอ่าโซเยอร์ตบ เอ เอ คว่ำไปผมด้วย เอ็ม เจ็ดเก้า นะผมยิง เอ็ม เจ็ดเก้า ส่วนมาหอยหลอดตอนแรกพี่ฟิล์มว่าสื่อสารผิดน้องก็ไม่รู้ว่าห้ามเล่น เอ็ม เจ็ดเก้า คือยิงมาแต่ไม่เป็นไรเราบอกว่าเราสนุกขำๆกันทีนี้มาดูการแก้มือของ เอ เอ ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างผมครับถ้าเกิดเอา เอ เอ มาปะทะโซเยอร์รอบนี้ เอ เอ เพิ่มมาหนึ่งทีมก็คือแต่ว่าทีมเดียวมีสองคนนะก็คือสามทีมเหมือนเดิมแต่เพิ่มมาอีกทีมหนึ่งก็คือสองคนก็เป็นสามทีมกับสองคนครับผมแล้วก็ปะทะ เอ เอ เจ็ดทีมครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นไงบ้างคนครับเดี๋ยวถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดู เอ เอ กับ Attack on เอ้ยไม่ใช่ดิเราไปดู Attack on Round War Clan Soldier แล้วผมทุกคนนะไปดูในเกมกัน อ่าคุณเฟรมครับอันนี้เป็น part สอง part แรกนี่ถือว่าผมผมอ่อนให้นะคุณเฟรมโอเคป่ะ
โอ้ ยกระจอกอะครับทุกคนกระจอกอะครับ
เด็กเด็กคุณมันยิง เอ็ม เจ็ดเก้า อะครับ
โอ้ยกระเด็กผมไม่รู้ไงครับ
ถูก โอ้โห
เด็กผมไม่รู้
โอเคไม่รู้ถือว่าไม่ผิดอ่ะ
อืมอ่าเดี๋ยวเกมนี้เกมนี้ไม่ได้ เอ็ม เก้า ใช่ไหมเดี๋ยวจะได้ไปบอกเด็ก
อ่ะ จัดไป
อ่าเกมนี้บอก
รอมรอม
เอ็มเจ็ดเก้า หลอมหลอมเลยว่าหลอมหลอมมันก็
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้เด็กมันยิงไปเถอะไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียส
ตอนนี้เด็กอะไรนะ
เอ็ม เจ็ดเก้าถือว่ามันมีของในเกมไม่ใช้อ่ะพี่ก็ใช้กันไปถูกไหม
เออ อ่างั้นก็ให้ให้มันใช้แหลกเลยโอเคนะ
เออใช้แหลกใช้ลานอย่างเดียวพออย่าใช้โปรเหมือนหัวแคนเขาอ่ะ
อ่า เอ้ยไม่ได้ใจพอนะทุกคนอ้างอีกแล้วอ้างไม่หยุดเลยครับเอเอครับผม
<laughs> โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็กด ready ดีกว่าครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเราขอดูเช็คเช็คกำลังคนก่อนนะตอนนี้ก็เหมือนกับตี้พี่จะมีจะมีขาดคนนึงโอเคใช่ไหม
โอเคครับ อ่าตีผมมาครบสี่ทีมสี่ครบเลย
อ่าตีเองสี่ตีพี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเสร็จอ่าหกทีมเสร็จหนึ่งเป็นเจ็ดโอเค
อ่า จัดไป
อืมด่ะเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับผม
เดี๋ยวได้รู้ว่าใครเหนือกว่าพร้อมแล้วกด ready ครับเริ่มเกมเลยพี่ไม่พูดเยอะ
ก็อยู่แล้วครับ อืม ตายแล้วเดี๋ยวเจ็บคอ
<laughs>
<laughs>
เอาแล้วผมเพิ่งบินบินผ่านมาแล้วผมก็บินผ่านทุ่งหญ้าผมเป็นลายที่เอ เอชอบลงมากในเมืองทุ่งหญ้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี เอ เอ ทีมไหนเลือกลงหรือเปล่าผมทุ่งหญ้าฮะ ก็จะมีบินไปอยู่นะผมน้องเบียร์ผมสารวัตรนะผมแล้วก็น้องโฟร์แล้วก็น้องออฟนะครับผมออสการ์นะผมแล้วก็จะเป็นในส่วนน้องโอมนะผมบินไปทางด้านบนนะครับผมเอาละครับผม เอ เอ Earth เอ เอ Leo นะผมนำทีมมานะครับผมแล้วก็จะมี เอ เอ อีกสองทีมอยู่ด้านล่างผมอ่านี่เลยผม เอ เฟสนะผม เอ เฟโดมนะฮะแล้วก็โทมัสแล้วก็จิมมี่นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนน้องไก่อูอ่าแล้วก็น้องโอโต้น้องพรมน้องบอสนะครับผมทุกคนนะโอเคแต่ละทีมก็คือกำลังกระจัดกระจายกันออกไปผมว่าจะไปลงที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่า เอ เอ จะยิงกันเองหรือเปล่านะตอนนี้นะ ตรงนี้เหมือนกันปะทะกันหรือเปล่ายังไม่มีผมยังคือฟาร์มสบายอยู่นะผมตรงตี้ เอ เอ ในทีมที่สิบเอ็ดนะครับผม มาดูทีมที่สามผม เอ เอ Auto นะผมนำทีมมาเลยครับผมวิ่งอยู่นะผมเฉิดฉายอยู่ฮะตรงนี้เจ็บเหมือนกันไปโดนเลยมาเนี่ยผมไก่อูนะผมน่าจะไปโดนยิงมานะผมกับน้องพรมนะผมสองคนเลือดอยู่หายไปเยอะมากฮะ ตรงนี้คือมีคนชิดบ้านอยู่แล้วก็ไม่มียาในการเติมเลือดผมทุกคนนะก็คือยังแคมป์อยู่แล้วก็เขารู้ว่าเป็น เอ เอ นะผมก็กำลังจะออกไปด้านนอกครับลำบากนิดนึงครับผมคือคนมันดักหน้าดักหลังอยู่นะฮะออกไม่ได้นะผมเป็น เอ เอ นะฮะและมีการปะทะกันเรียบร้อยผมน็อกไปหนึ่งแล้วผม เอ เอ ของเราผมโดนยิงมาจากด้านบนนะฮะแล้วเขาจะออกมาซ้ำเลยครับผมอีกคนนึงก็พยายามที่จะช่วยอยู่นะผมแต่ช่วยไม่ได้นะฮะ คือฝั่งเขามาชิดใกล้แล้วอะเขากะว่าจะเอาไว้ได้นะทุกคนนะ เอ เอ กำลังถอยหลังที่จะหนีทุกคนนะ เอ เอ หรือจะวิ่งหนีโซเยอร์ก่อนผมตอนนี้ครับผมโอ้วิ่งเป็นหมาพวกมึงเฮ้ยหยอกเล่นแล้วตั้งหลักไอ้น้องพี่เข้าใจเองถอยไปก่อนตั้งรับก่อน ไม่มียุงไม่มียาผมหนักใจแล้วน้องเอิร์ธถอยมาอีกฝั่งหนึ่งนะผมฉีกกับเพื่อนไปเลยฮะส่วน เอ เอ ตรงนี้คงยังอยู่นะเหมือนจะเห็นคนอยู่ในหอคอยนะผม เอ เอ ทีมสิบเอ็ดของเรานะฮะ บอสเซอร์นะผมไม่ใช่บอสเซอร์บอสบอสซี่ผมยิงไปแล้วจังหวะนี้ผมโซเยอร์ประธานอยู่นะผมและออโต้น็อกไปนะผมออโต้เราหัวหน้าทีมกัปตันเนี่ยโอ้โหแล้วกระโดดชาร์จเข้ามาน็อกกลับไปผมต้องชุบเพื่อนขึ้นมาก่อนนะผมแล้วก็เจ็บผมบอสเจ็บมากครับผมโอเคเรียบร้อยผมต้องเติมยาผมแล้วมีโซเยอร์ใหม่แล้วผมโซเยอร์เข้ามาชิดผมแต่บอสไม่มียาหรือเปล่าเนี่ยแล้วบอสน็อกไปจังหวะนี้บอสจะวิ่งเข้าไปชาร์จเขานะผมแต่เลือดตัวเองไม่มีผมคิดอะไรอยู่ฮะทุกคนฮะ ไก่อูยังคงวิ่งดูให้เพื่อนอยู่ครับผมทุกคนนะน้องผมก็ชุบขึ้นมาเรียบร้อยนะ เรียบร้อยผมซ้ำไปได้ผมเป็นโซเยอร์บอสทันแน่ผมโดนยิงเก็บไปผมเอเอโฟนก็เก็บไปได้ด้วยผมทุกคนครับผมโอ้โหเอาจัดอยู่ครับผม แต่ละตี้ผมตอนนี้ก็คือมีการปะทะกันเกิดขึ้นนะผม เอาแล้วครับผมน็อกไปหนึ่งนะผมเก็บไปแล้วเรียบร้อยนะผมจากน้องโฟนนะผมสุดยอดน้องโฟนไอ้น้อง แล้วเหมือนจะปะทะด้านล่างผมด้านล่างเป็น เอ เอ เหมือนกันนะผมรู้สึกจะเป็นตี้ของลีโอครับผมที่ปะทะกันอยู่ครับแล้วลีโอโดนเก็บออกจากเกมไปเลยครับผมโดน เอ เอ เก็บทีมตัวเองออกไปฮะ เพราะว่าเขาหนีมาเจอทาง เอ เอ พอดีผมเลยทำให้พลาดไปนะผม ซึ่งก็อีกคนน่าต้องตัดสินใจในการหนีผมเพราะว่า เอ เอ มากันครบทีมเลยนะผมไม่น่าจะรอดนะผม เอ เอ ทีมที่สองต้องหนีลงมาด้านล่างว่าด้านบนนี่คือ เอ เอ อยู่ครบทีมด้วยในทีมที่หนึ่งนะผมเลยต้องทำให้ถอยลงมาด้านล่างก่อนหาโคงหาของนะผมก็โอเคเข้าใจก็อยู่ในการเอาตัวรอดครับ ไก่อูยังว่ายน้ำอยู่ทุกคนนะก็ข้ามมาจากอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะฮะผมมาขึ้นทางด้านของบาซิเลียฮะ เอ เอ อบนะผมอบอบเฉยเลยอบนะผมมีการยิงเกิดขึ้นแล้วผมเอาแล้วว่าตบโซเยอร์แล้วว่างานนี้ว่า หนึ่ง kill แล้วว่า ตรงนี้ได้มาแล้วสาม kill ผมกับทีมเราสี่ kill รวมกันนะผมทีมสิบสามผม เอ เอ นี่เอาเรื่องสุดยอดคุณดูฮะแม่มาได้อย่างนี้ด้วย เอ เอ น้องพี่ <laughs> กิ่งจัดพวกเองเนี่ยชอบ ตอนนี้ เอ เอ ของเราก็เคลื่อนย้ายทางเขตของบาซิเลียนะผมน่าจะเข้ามาผมว่าวงน่าจบประมาณเมืองทุ่งหญ้าเหมือนเดิมนะฮะผมจากผมดูเกมนะ เอ เอ จิมมี่ผมยังอยู่ขอบน้ำตรงด้านบนแล้วโดนยิงกลับมาผมโดนยิงสวนมาผมจะด้านหน้านะผมและต้องปะทะกันแล้วผมตอนนี้ฮะปะทะโซเยอร์นะผมทุกคนนะ และเรียบร้อยเก็บโซเยอร์ออกจากเกมแล้วผมหนึ่งคนครับผมเอาเรื่องสุดๆนะผมเรียบร้อยเก็บศพเลยจ้าเรียกว่าเก็บงาน ตอนนี้โซเยอร์ในทีมที่สองก็เหลือแค่คนเดียวนะผมก็ยังอยู่เหมือนเดิมคนนี้นะผมก็อยู่ใน เอ เอ สาขาสองนะผมฝีมือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะถือว่าการเอ้า เอ้าเสียชีวิตโดนอะไรวะเนี่ย red zone เหรอคนดู มีคนตายไปครับผมทุกคนนะ เอ เอ ผมไปหมดทีมป่ะน่ะโอ้โห โดนอะไรวะโอ้โหหมดทีมโดนโซเยอร์ตบกลับครับผมหมดทีมเลยครับผมหายรวบหมดเลยครับผมในส่วนน้องโฟนน้องออฟน้องเบียร์น้องสราวุธผมไปหมดเลยฮะเมื่อกี้เพิ่ง trade กลับมาได้นะครับผม เอาแล้วผม เอ เอ ออโต้ไก่อู่มันจะมีการ move วงนะผมทุกคนเอาและด้านบน เอ เอ โทมัสมีการยิงกลับไปด้วยผมแล้วตรงนี้ถือว่าเอาเรื่องสุดผม เอ เอ โทมัสผมยิงไปได้ด้วยนะครับผมโอ้โหเคลียร์กลับไปเป็นตี้ที่ยิงกับ เอ เอ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมน่าจะเป็นตี้ยิงกับ เอ เอ สาขาไอทีมหนึ่งไปนะฮะเมื่อกี้นะ เอาแล้วครับผมสิบห้าคน เอ เอ ออโต้ผม เอ เอ เราเหลือครบทีมถึงสองทีมก็คือแปดคนนะครับผมทุกคนนะเอาแล้วครับผมใจไม้ไส้ละกำตายแน่ๆ เอ เอ เราเหลือเก้าคนครับโซเยอร์เหลือแค่หกคนครับผมตอนนี้ฮะพูดได้เลยว่า เอ เอ ได้เปรียบมากๆผมจากจำนวนคนตอนนี้ฮะแล้วเหมือนในเรดาร์จะแสดงตำแหน่งออกมาให้เห็นแล้วครับผม เอ เอ ของเราจะทำยังไงผมน่าจะยังไม่ไปเอาผมเพราะว่าน่าเน้นความใจเย็นครับเพราะว่าเราก็สอนไปเยอะนะผมว่าความเย็นเป็นคืออยากเป็นใหญ่ใจต้องนิ่งประมาณนี้ครับอารมณ์ แล้วตอนนี้ผมก็โซเยอร์มาอยู่ที่บราซิเลียนะครับผมเป็นตี้ใหญ่ครบตี้เลยครับผมเป็นตี้เดียวกับ เอ เอ ที่อยู่ด้วยกันนะผมเป็น เอ เอ ตัวเต็งของเราผมนี่ผมอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ผมเขาน่าจะรู้นะว่าทางด้านนู้นมีคนอยู่นะฮะ เอาแล้วครับผม เอ เอ วงจะไปที่ไหนอัปเดตมาเป็นที่เมืองตรงไหนเอ่ยปะปะเปิมปึ๊บโอ้โหเป็นในส่วนของด้านขวาผมหรือว่าอยู่ระหว่างกลางบราซิเลียแล้วก็ทุ่งหญ้าครับผมทุกคนนะก็แต่ทีมต้อง move เข้าวงครับผมอยู่ที่ว่าใครจะ move เข้าไปยึดวงได้ก่อนนะครับผมตอนนี้ เอ เอ เลือกจะเข้าวงกันก่อนเลยผมทุกคนนะวิ่งแล้วครับผมออกจากเมืองบราซิเลียแล้วฮะตรงนี้ผมตี้สิบเอ็ดของ เอ เอ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะโทมัสจิมมี่นะผมทุกคนนะก็ kill ไปทั้งหมดเจ็ดตัวแล้วผมตี้นี้ฮะถือว่าใช้ได้ผมฝีมือไม่ธรรมดาฮะ โซเยอร์ยังคงวิ่งกันอยู่ทุกคนครับก็โซเยอร์เขาใช้วิธีการ move ขึ้นมาจากด้านซ้ายของเขานะผมจากเมืองบราซิเลียผมขึ้นมาด้านบนเพื่อจะเอามุมด้านบนก็คือมุมได้เปรียบนั่นเองครับเข้ามาแล้วเหมือนจะเห็นนะผมทางด้านซ้ายมีคนนะผมแต่เอาหรือเปล่าครับ เอาหรือเปล่าเหมือนจะเจอกันแล้วผมทุกคนนะก็จะเป็น เอ เอ หรือเปล่าคนที่ไม่แน่ใจครับผมแล้ววิ่งมาอย่างนี้โดนโซเยอร์ทั้งทีมลุมหนึ่งลุมสี่ครับผมผมว่าน่าจะเป็น เอ เอ ออสกัสนะผมทุกคนนะ เรียบร้อยผมเป็นโซเยอร์เขายิงทีมตัวเองออกไปด้วยนะครับผมสวยเลยตัดทีมตัวเองเยอะๆเลยน้อง ตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าเหมือนมีโซเยอร์แค่ทีมเดียวแล้วที่เหลือเป็น เอ เอ หมดเลยฮะอ่าโซเยอร์ตายหมดแล้วเหลือแค่ทีมเดียวครับผม เอ เอ อยู่ครบสามทีมตอนนี้ฮะ ลำบากเลยครับผมบอกเลยว่าลำบากโซเยอร์ครับผม เอ เอ ทีมเราผมถือว่าทำได้ดีผมรอบนี้ผมในการแก้มือกับโซเยอร์นะผมทุกคนนะครั้งที่แล้วก็โดนโซเยอร์ตบไปนะครับผม เอาผมโซเยอร์มีการเก็บ เอ เอ ไปหนึ่งคนเลยผมทุกคนนะ เอ เอ โดนเก็บออกไปผมทุกคนนะโดนโซเยอร์ดักยิงจากด้านบนครับผมโอ้โหไม่น่ารอดกับวงนะผมดูทรงแล้วนะฮะต้องสู้กับวงโอ้โหลำบากเลยผม เอ เอ ของเราผมจิมมงจิมมี่โทมัสนะผมที่ยังรอดอยู่นะครับผมน้องเฟสด้วยผมทุกคนนะโอ้โหลำบากครับผมโซเยอร์เข้าอย่างนี้ลำบากเลยครับผมเราต้องเก็บโซเยอร์ได้น้อยหนึ่งตัวผมทุกคนนะเพื่อจะให้แบบ เอ เอ ของเรายิงได้ผมในเกมต่อไปฮะ เรียบร้อยน็อกไปผม เอ เอ โดนเก็บออกจากทีมแล้วผม ไม่น่ารอด เอ เอ ของเราไม่น่ารอดผม เอ เอ ยังไงดีผม เอ เอ ครับผมโดนล้อผมหน้าหลังซ้ายขวาครับผมเรียบร้อยน็อกไปหนึ่งครับผมโอ้โหแต่ว่าโดนเก็บออกไปนะผมทุกคนนะตอนนี้คือบอกเลยว่างานหยาบสุดๆนะครับผม เอ เอ เหลือห้าคนโซเยอร์เหลือสี่คนครับผมเอาแล้วครับผมโซเยอร์จะตบ เอ เอ อีกแล้วครับผมทุกคนครับ แล้ว เอ เอ มีการ quick scope ยิงตรงนี้ผมยิงใครเอ่ยไม่รู้ผมยิงมั่วตัวขั้วต่อแล้วผมน่าจะเป็นทีมเราเองนะผมเอเป็น เอ เอ เหมือนกันหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะนี่นะตอนนี้ เอ เอ กำลังจะโดนตบซ้ำซากอีกรอบนึงครับผมทุกคนครับแล้วไก่อูจะทำยังไงบ้างผมไก่อูกับตันทีมแล้วยิงกันอยู่ผมด้านล่างเป็น เอ เอ คนหนึ่งที่รอดอยู่ครับผมแต่ด้านบนเป็นโซเยอร์นะผมทุกคนนะต้องงัดกันแล้วผมทุกคนนะงานนี้เลยวงไปด้านบนผมทุกคนครับต้องขึ้นไปแล้วเอออโต้เราน็อกอีกแล้วผมน็อกบ่อยมากเลยโต้ของเราผมทุกคนนะ น้องพรหมกำลังขึ้นด้านบนผมทุกคนนะ อ้าวแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงขึ้นมาผมเป็นทีมเราเองที่เล่นเจ็ดสิบเก้าผมโอ้โห เขาโอ้โหโดนโดนสวนโดนสวนแล้วโดนสวนโดนสวนจังหวะนี้ฮะ โดนสวนขึ้นมาผมโดนยิงไล่ตูดมาทุกคนนะผมจากน้องพรหมนะครับผมต้องต้องหมอบเพื่อเติมยาฮะ ต้องเก็บออกไปได้ผมเพราะตอนนี้เขาตามหลังเราอยู่ผมเป็น เอ เอ ออสกัสนั่นเองผมทุกคนนะตอนนี้เหลือสามต่อสี่ผมโซเยอร์ปะทะ เอ เอ ครับผม เอ เอ โดนตบอีกแล้วครับผมทุกคนนะ เกมเดือดทุกคนครับ แล้ว เอ อ้อมมาน็อกหรือเปล่า จะน็อกได้หรือเปล่าน็อกได้หรือเปล่า น็อกได้หรือเปล่าน็อกได้หรือเปล่าน็อกไปอีกหนึ่งน็อกไปอีกตัวน็อกไปน็อกไปอีกหนึ่งเหลือตัวเดียวกระโดดยิงมาเรียบร้อยเป็น เอ เอ บอสแต่ผมเก็บหมดทีมในการแก้มือคิวไปถึงแปดตัวคนเดียวครับผม ไอสัตว์เกือบไปแล้วไอสัตว์เกือบโดนโซเยอร์ตบอีกแล้วนะพวกเราเนี่ยโคตรมันคนดูผมเกมนี้บอกตรงว่าเดือดจัดคนดูครับโอ้โหไม่อยากจะพูดเยอะเจ็บคอผมทุกคนนะ เป็นยังไงพี่
โอ้ โอ้
<laughs> พี่เห็นเปล่าเมื่อกี้พี่เห็นเปล่าทีมไหนชนะ
ย เอาตัวแค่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 เอเอ
นี่ นี่ขนาด เอ เอ แบบอ่อนให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะพี่
เออ โอ้ยอ่อนอันนี้อ่อนได้แล้วเหรอ
อันนี้คืออ่อนให้แล้วพี่ต่อให้ทุกอย่างนะพี่
โอ้
เอเอแบบยิงกันเองก็ค่อนข้างที่จะเยอะอะพี่
ยอันนี้ โอ้ โหของพี่ก็ยิงโคตรเยอะเลยแม่งเราเห็นปะล่ะจังหวะที่ไปตัดตรงท้ายเมืองอ่ะโอ้โห
อ่า ถูกผมเห็นแล้วพี่หายไปหมดเลยโซเยอร์
ไปตัดตัดกันโคตรเยอะทั้งโซเยอร์ทั้งเอเอแม่งตัดกันโคตรเยอะเลย
ถูกต้อง trade กันเขาเรียกว่า trade kill กันไปมาดีกว่าพี่
โอ้โหเทรดไปมาแต่เทรดกันเองเนี่ยนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ก็ต่อให้ไง
<laughs> แล้วพี่เห็นจังหวะขึ้นเขาเมื่อกี้มาเอแม่งยิงหลังกันเองอ่ะเอโคตรหนักใจแทน
เออใช่เอ้ยพี่ไม่พี่ไม่ได้เห็นเพราะว่าพี่ดูจังหวะของพี่อยู่เพราะว่าของพี่ก็บวกกับตีเองอยู่ข้างล่างตรงตรงตรงทุ่งหญ้าเออ
อ๋อ อ๋อ ใช่ ใช่แล้วไอ้ที่ผมอ่ะมันไปยิงไอ้ตัวล่างมันเอเอแล้วโซเยอร์อยู่ด้านบนโซเยอร์ยิงเอเอสบายเลยเพราะว่าโอ้ยกูหนักใจแทนพวกมึง
เออแม่ง จบแล้ว อ่ะ
<laughs> เอ้ย
โอเคไม่เป็นไรก็สำหรับวันนี้สนุกไหมครับน้องๆอืม
เออสนุกกันไปนะพี่เนาะ
พี่แต่แบบว่าแต่ว่าแต่เสียดายเนาะว่าเราไม่ลงกันเองถ้าเราลงกันเองนี่แบบว่าเออแบบคงจะมันกว่านี้เออกับอืมโถถ้าถ้า
ถูกต้อง กัปตันได้สั่งถูกต้องไม่ <laughs> หนีอย่างเดียวไอ้โซเยอร์หนีหนีไอ้เอหนีหนี ก็ถือว่าเป็นสอง part ที่สนุกสนานกันไป part แรกก็ถือว่าเสมอกันไปละกันเกมนะผมเรา
อืมอ่าหนึ่งหนึ่งกันไป
ไม่มีใครเหนือกว่าใครก็คือมันอยู่ที่ว่าใครพลาดน้อยกว่าใครดีกว่าครับผม
เออ โอเคก็เดี๋ยวเรามันต้องมีแมตช์ล้างตานะโอเคปะ
อ่า ถูกต้องแมตช์ที่สามใครอยากให้มีต้องกดไลค์กดแชร์เยอะๆใช่ไหมพี่เฟรม
อืม อืมอย่าลืมกดไลค์ใช่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ถูกต้องครับ
subscribe ช่องพี่เฟรมแล้วก็ช่องพี่ต้นกล้านะครับผมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ถูกป่ะ
ถูกต้องครับผม ถูกต้องครับ
แล้วทีนี้แมตช์หน้าเราต้องลงเองแล้วซะแล้วมั้งต้นกล้า
ถูกต้องต้องให้หัวหน้า clan ลงเลยพี่
อ่า
ศึกหัวหน้า clan แล้วครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดติดตามกด subscribe และกดไลค์ให้พี่ก้าด้วยส่วนตัววันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกลับลาไปแล้วเพียงแค่นี้วันนี้ก็สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย